กราบสวัสดีนะครับ ผม ช่างเสนะครับ อิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว คู่กายนะครับ ยกยิงคู่กายผมเอง ผมทำแต่ว่าจะให้ลูกค้าแต่พอดีมันมีตำหนิ ผมก็เลยตัดตรงนี้ มันมีรอยตัด แต่ผมไม่ได้ต่อ ผมก็เลยเอามาประกบกันแค่ว่าเอาไว้เป็นกระโจมมือเฉยๆจะมารีวิวให้ดูนะครับ ยกยิง ของผมใช้นะครับ ใช้แต่ ทำไว้นะทำไว้ไม่ค่อยได้ออกหมายหรอกครับ เพราะว่าไม่มีที่จะยิงนะครับ ไม่มีที่จะยิงเหมือนเขานะครับ นี่ยกยิงตัวนี้รางยาวร้อยยี่สิบผมฝังทองเหลืองด้วยนะครับ ตัวนี้ฝังเดี๋ยวให้ดูครับ รางผมฝังทองเหลืองนะ เอาไว้ใช้เองตัวนี้ ฝังลองลองฝังทองเหลืองลองดูนะมันมีตำหนิเยอะมันมีรอยแตก ตรงนี้ มันงอมันทีแรกมันงอเนาะผมก็เลยตัดเลย ตัดแล้วมาประกบใหม่ นะครับงอ ไกลสองนก ปีกโรลเลอร์นะครับปีกโรลเลอร์ ยางโคตรตึงนะครับ ยิงไม้แผ่นนี่ทะลุ ยันเชือกเลยนะครับไม้แผ่นไม้สักเป็นแผ่นนี่ยิงไปเนี่ยทะลุเชือกยันเชือกนะ แรงโคตรนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นยาง ยางที่ผมสั่งมาในร้านไว้ในร้านนะครับเป็นยางสิบสี่มิลรูเล็กนะครับรูเล็กสามมิลเลยนะครับ นี่ แบบเวลาขึ้นนะครับขึ้นดึงมานี่ไม่ถึงนะต้องหาอะไรค้ำปลายก่อนนะครับถึงจะมาดึงมาได้นะครับแข็งมาก ผมใช้ยิงครับเวลา ตอนเย็นๆนะเย็นๆมาประมาณ สามสี่ โมงนี้ก็เลิกงานนะครับเลิกงานก็ออกไปเลาะ ตามลำห้วยลำอะไรนะไปยิงปลากระสูบนะครับปลาชะโดชะเดไม่ค่อยมีครับ ก็จะไปหายิงแต่เป็นพวกปลากระสูบปลาเล็กๆนะปลาเล็กปลาน้อยนะครับยิงยิง ผ่อนคลายนะครับยิงผ่อนคลายคลายเครียดนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งนะครับลูกค้าสั่ง เป็นสเปคยกยิงแบบนี้เลยนะครับ ไอไม่ใช่สเปคแบบนี้ ทรงแบบนี้เลยนะครับ ก็คือทรงแบบนี้ไม้ประดู่ปีกค้างคาวนะครับพูดถึงปีกค้างคาวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพันสามร้อย บาทนี้มีค่าจัดส่งสองร้อย บาทนะครับมีค่าจัดส่งสองร้อยก็รวมเป็น สองพันห้าร้อย บาท ติด roller นะครับติด roller บวกสามร้อยห้าสิบนะครับ บวกสามร้อยห้าสิบแต่ roller ไม่ใช่ roller แบบนี้นะครับเป็น roller ล้ออลูมิเนียมนะครับ เป็น roller ล้ออลูมิเนียม นะครับ เป็น roller ล้ออลูมิเนียมครอบเป็นสแตนเลส นะครับ ไอตัวนี้ที่ผมผมสั่งมามันเป็นลูกแบริ่งผมสั่งมาจากประเทศจีน เป็นลูกแบริ่งไอลูกดำๆเนี่ย นะครับผมสั่งมาลองดูมันเป็นลูกปืนนะครับเดี๋ยวให้ดูครับเนี่ย มันเป็นล้อล้อลูกปืนนะครับมันเป็นล้อลูกปืนผมว่ามันลื่นดีขึ้นขึ้นยางแต่ แต่ผมใส่ยางแรงทีนี้ นะครับมันเวลายิงแล้วมันชอบหลุดยางมันชอบหลุดออกจากไอ้ล้อเนี่ยผมก็เลยหาตัวครอบไว้แบบเนี้ย นะครับ ปีกที่ผมใช้ปีกสี่ห้านะปีกสี่ห้าเสริมยางด้านข้างอีกสองเส้นนะครับผมผมชอบแรงๆนะครับ ยิงทีนี่ไม่ผมชอบแบบว่ายิงทีนี่ให้ร้อยเชือกอย่างเดียวเลยนะครับไม่เอาแค่ลูกดอกปักนะครับ ครับยกยิงผมเนี่ย ทำไมไอ้กระบอกฝายถึงมาติดตรงปลายนะครับเพราะว่าผมผมสำหรับผมผมว่าไอ้เวลายกยิงนะยกยิงนี่มันจะออกดีกว่าที่เราติดตรงนี้นะสำหรับผมนะ แต่ผมติดไปให้ลูกค้านะผมกลัวลูกค้าไม่ชอบผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ใส่แบบนี้นะเป็น ติดให้ลูกค้าจะเป็นขาสแตนเลสนะครับ นะครับเป็นขาสแตนเลสแบบนี้ที่ผมใส่ไปให้ลูกค้าผมจะติดตรงนี้นะครับ ติดตรงใต้ท้องเนี่ยไปให้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ลูกค้าก็ขยับมาด้านหน้านะครับ นะผม แล้วก็ท่อที่ผมใช้นี่เป็นท่อขนาดสองนิ้วนะครับ สองนิ้วนี่สองนิ้วนี่ผมว่ามันจะออกดีกับเวลาม้วนมันจะม้วนไวผมว่านะ ตัวนี้สเปคแบบนี้เลยนะครับไม่ไม่รู้ ไม่รวมฝังทองเหลืองไม่รวมปีก roller นะครับก็คือราคาทรงยกยิงนี่ราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ ค่าจะส่งสองร้อย ติด roller บวกสามร้อยห้าสิบฝังทองเหลืองก็บวกเพิ่มอีกนะครับ นะครับผมฝังทองเหลืองก็บวกเพิ่มอีกนะครับ วันนี้ความยาวสุดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับยกสำหรับยกยิงนะครับจะอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับ ก็คือรางยาวสุดก็หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับที่ผมทำนะครับรางรางยาวหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับหัวท้ายก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ ถ้าสั้นถ้าชอบแบบมินินะครับถ้าชอบแบบมินิตัวมินิผมก็ทำราคาจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับเป็นปีก roller นะครับมินิมินิสั้นยาวหนึ่งเมตรหรือเมตรสิบนะครับ จะอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทค่าจัดส่งสองร้อยเหมือนกันครับ นะครับผมลูกที่ใช้เป็นลูก สามสิบ สามสิบเซนนะครับสามสิบเซนลูกสี่มิลยาวสามสิบเซนหัวพอกทองเหลืองนะผมว่า ผมลองยิงแล้วครับยิงดีครับ ให้ดูใกล้ๆครับ ที่ผมใช้นะผมผมชอบไอ้ตัวนี้ให้ดูครับใกล้ๆ ผมชอบยกยิงนี่มันเวลาขึ้น ต้นไม้นะครับ เวลาขึ้นต้นไม้มันไม่ลำบากเหมือน กำคอยาวๆนะครับมันมันเวลาสมมุติปลามาทางซ้ายทีนี้โอ้โห กว่าจะเลี้ยวซ้ายได้ทีนี้เลี้ยวขวาได้ทีนี้ลำบากโคตรนะครับ แต่แบบนี้นะครับถ้าเป็นยกยิงแบบนี้มันมันสั้นกระทัดรัดนะมันยิงง่ายยิงไวนะครับ กำคอยาวผมก็มีแต่ผมนอกจากผมไปที่ไอ้โล่งๆผมถึงจะ เดี๋ยวผมจะลองยิงไอ้ แท่งพลาสติกนี่หนาประมาณเซน ประมาณเกือบเซนนะ ให้ดูนะ ท่อพลาสติกเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงท่อพลาสติกให้ดู เนี่ยท่อมันหนาประมาณห้ามิลนะครับหนาประมาณห้ามิลถ้าสองสองฝั่งก็เซนหนึ่งว่ามันจะทะลุไหมนะครับ นะ ผมใช้ยางรูเล็กนะครับสิบสี่ สิบสี่มิลรูเล็ก นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสิบห้ามิลรูหกตัวนี้นะครับ ผมชอบแรงๆนะครับผมชอบแบบประเภทแบบ ผมชอบประเภทแบบว่าบ้าพลังประมาณนี้นะครับ <laughs> บ้าพลังประมาณนี้ชอบแรงๆนะครับ ยิงทีให้มันลอยเชือกไปเลยนะครับเดี๋ยวมาลองกันเลยครับ เวลาขึ้นนะครับขึ้น เพราะว่าผมผมทำยางตึงเวลาขึ้นก็จะลำบากหน่อยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูมันต้องเอาปลาย ปลายงัดแบบนี้ครับ เดี๋ยวหมุนกล้องแป๊บนึงครับ โอ้โหวงสวิมโคตรได้เลยผมเนี่ย แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขึ้นยางให้ดู นี่ ต้องหาอะไรค้ำปลายไว้แบบเนี้ยนะฮะ ดึงเวลาดึงต้องดึงตัว roller ก่อนนะครับก็คือขึ้นคัดด้านในก่อนจะรู้อยู่นะ เวลาใส่ลูกก็คือจะ ลอดใต้หนังยางตลอด ถ้าขึ้นปกติแบบนี้นะครับจะดึงไม่ถึงนะครับผมเนี่ย ว่าผมตัดยางแค่สิบแปดเซนเลยนะครับนี่ชัก ตัวนี้ชักแปดสิบนะครับจากหน้ากล่องมา ไอจากหน้ากล่องถึงโคนปีกเจ็ดสิบห้าจากปลายปีกมาแปดสิบนะครับ ตัวนี้ ถ้าดึงแบบนี้มาเลยไม่ถึงนะครับ โคตรแรงโคตรโคตรตึงนะครับ ต้องดึงต้องหาอะไรงัดปลายไว้แบบนี้นะครับเวลาขึ้นสำหรับยกยิง ค่อนข้างที่ขึ้นยากนะและแข็ง เวลาดึงต้องดึงทีเดียวเลยครับหนึ่งสองสามปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับ ตึงโคตรนะครับ หนึ่งสองปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับ ขึ้นได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ ระยะยิงก็ประมาณ อู้ หกเจ็ดเมตรนะพี่นะ นี่ ผมจะซัดให้ดูเลยนะครับ เห็นปะวะ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูครับ ร้อยเชือก นะครับ นี่หนา พลาสติกนี่หนาห้ามิลนะครับข้างละห้ามิล ทะลุนะครับร้อยเชือกนะครับนี่ ถ้าเป็นหัวไอโดนะพี่นะถ้าเป็นหัวชะโดนะครับ มันไม่เหนียวเท่ากับไอเนี่ยหรอกผมว่านะนะ นะครับหัวไอโดไม่เหลือนะครับ ระยะหกเจ็ดเมตรเจ็ดแปดเมตรนี่นะครับถ้าเจอยาง แบบของผมเนี่ยนะครับ ถ้าโดนคือได้กินแน่นอนนะพี่นะจะยิงเข้ากระบาลก็ทะลุออกคางแน่นอนนะครับ โคตรแรงนะครับ แล้วก็ใครพี่ๆนะนะท่านไหนชอบแบบยิ่งโหดๆผมก็มีนะครับ แบบโหดๆเลยผมก็มีสิบหกมิลนะครับ เป็นสิบหกมิลรู รูสามมิลตัวนั้นยิ่งแบบ โคตรโหดนะครับถ้าเป็นตัวนั้นยิ่งโคตรโหด นะครับรุ่นแบบ ถ้าใส่สองเส้นนี่นะ มึงเอ้ยผมว่านะ ออกลำบากไปทีนี้ นี่โคตรหนาเป็นท่อ มันเป็นท่อไอ้ที่เขาม้วนสายไฟอะครับไอ้ ที่เป็นม้วนสายเคเบิลนะ นะครับไม่เหลือ โอ้โหเงี้ยงละเงี้ยงหน้าผมหลบเลย อย่าลืมนะผมฝากกด ติดตามที่ช่องช่างเสนะครับอิสรภาพนะครับคนทำมาหากินนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ชอบแบบสไตล์ยกยิงก็ผมก็ทำนะครับ ถ้าอยากโทรมาคุยรายละเอียดก็เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์อันเดียวกันเลยนะครับ พี่ๆนะนะจะจะไลน์มานะครับ จะโทรมานะครับ ได้หมดนะครับ หรือจะทักเฟซมาชื่อ Facebook ชื่ออิสระภาพนะครับ อิสระเว้นวรรคภาพนะครับ นะครับ ผมนี่นะครับ คู่กายนะครับ ที่ผมถือไปประจำเพราะว่ามันคล่องตัวดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยิงที่ไกลๆมันก็ยิงได้นะครับ ยิงใกล้มันก็ยิงได้นะมันสะดวกผมว่ามันสะดวก แต่แต่ว่ามันจะยิงยากไอ้ตรงที่เวลาเราเล็งนะครับ เวลาเราเล็งมือเราต้องนิ่งนิ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นยกยิงเวลายางกึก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 แบบนี้มันชอบ นะครับ มือเราต้องนิ่งๆนะไม่เหมือนประทับบ่าแบบนี้ ประทับบ่าจับมาปุ๊บกึกเข้าบ่านี้ใช่ไหม เข้าบ่าแบบนี้มันจะนิ่งนะครับนี่ เวลาเราเล็งประทับบ่ามันจะนิ่งครับ นิ่ง ยิงปักนะครับ ประทับบ่ามันจะนิ่งนิ่งกว่าแบบประเภทยกยิง แต่ยกยิงมันจะสะดวกกว่าคือเวลาเราพกพาขึ้นต้นมงต้นไม้ เนี่ยมันมันสั้นไงครับเวลาจะ หันซ้ายหันขวาแบบนี้มันมันง่ายจะขึ้นลงแบบนี้มัน คล่องตัวดีนะครับ ถ้าอย่างยาวๆแบบของผมเนี่ยเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกลำหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าเจอแบบลำผมแบบเนี้ยลำเนี้ยคู่กายผมลำเนี้ย ยาวเมตรหกสิบห้าหกสิบแปดประมาณนี้นะเกือบเมตรเจ็ดสิบ เนี่ยดูความสูงประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเท่าไหร่สิบแปดประมาณนี้ ไม่ใช่ร้อยนะ นี่ มันยาวครับถ้าเป็นแบบนี้มันยาวนะนี่ ตัวนี้เป็นท้ายชิงชันรางไม้แดง ปีกห้าสิบ นะครับทิ้งปลายยาว